4 สัญญาณเตือนเกี่ยวกับภาวะความดันโลหิตสูงที่ไม่ควรมองข้าม คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางครั้งร่างกายเราส่งสัญญาณบางอย่างมาเตือน แต่เราไม่ทันสังเกตหรือคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย จนปล่อยให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูง ที่หลายคนเรียกว่าเพชฌฆาตเงียบ เพราะมันแอบซ่อนอยู่โดยไม่ส่งเสียงดัง แต่สามารถทำลายหัวใจ สมอง และไตของเราได้อย่างน่ากลัว วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังครับว่า 4 สัญญาณเตือนเล็กๆ ที่ไม่ควรมองข้ามมีอะไรบ้าง เพื่อให้ทุกท่านได้รู้เท่าทัน และดูแลสุขภาพได้ทันเวลา สัญญาณที่ 1 ปวดศีรษะบ่อยโดยไม่ทราบสาเหตุ หลายคนอาจเคยคิดว่าอาการปวดหัวเป็นเรื่องธรรมดา บางทีก็โทษไปที่พักผ่อนน้อยหรือเครียด แต่จริงๆ แล้ว อาการปวดศีรษะเรื้อรังหรือต่อเนื่อง โดยเฉพาะเวลาตื่นนอนตอนเช้า อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าความดันโลหิตกำลังสูงขึ้น เวลาความดันในร่างกายเราสูง เลือดจะไหลเวียนด้วยแรงที่มากกว่าปกติ และแรงดันนี้ไปกดที่ผนังหลอดเลือดสมอง จึงทำให้เกิดอาการปวดศีรษะขึ้นได้ ซึ่งมักมีลักษณะดังนี้ครับ ปวดตุบๆ หนักๆ บริเวณท้ายทอยหรือขมับ มักเกิดขึ้นช่วงเช้า หลังตื่นนอนใหม่ๆ บางคนมีอาการร่วมเช่น ตาพร่าหรือเวียนหัวไปพร้อมกัน กินยาแก้ปวดก็อาจบรรเทาได้แค่ชั่วคราว แต่กลับมาเป็นซ้ำอีก อาการปวดหัวจากความดันสูง ต่างจากอาการปวดหัวธรรมดาตรงที่ มันไม่ได้เกิดจากการใช้สายตาหนักหรือการนอนดึกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากระบบหลอดเลือดที่ต้องทำงานหนักและผิดปกติ สิ่งที่อยากฝากก็คือ หากคุณหรือคนใกล้ตัวมีอาการปวดหัวบ่อย โดยไม่รู้สาเหตุที่ชัดเจน ควรลองวัดความดันโลหิตดูสักครั้งครับ เพราะบางครั้ง แค่การวัดง่ายๆ ก็ช่วยเปิดเผยความจริงได้ว่าเรากำลังอยู่ในภาวะความดันสูงหรือไม่ การไม่มองข้ามอาการปวดหัว คือการปกป้องหัวใจ สมองและชีวิตของเราในระยะยาว สัญญาณที่ 2 เวียนศีรษะ หน้ามืด ตาพร่า หลายท่านอาจเคยเจออาการแบบนี้ครับ เดินไปทำงานบ้านอยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนพื้นจะเอียง โลกหมุน หรือบางทีลุกขึ้นจากเก้าอี้เร็วๆ ก็หน้ามืด จนต้องรีบจับพนักเก้าอี้ไว้ บางคนถึงขั้นตาพร่ามัวเหมือนภาพเบลอไปชั่วขณะ อาการเหล่านี้หลายครั้งเรามักจะคิดว่าแค่พักผ่อนน้อย หรืออาจเป็นเพราะอากาศร้อน แต่จริงๆ แล้วมันอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าความดันโลหิตกำลังขึ้นสูง หรือแกว่งผิดปกติ ทำไมความดันสูงถึงทำให้เวียนหัว เวลาความดันโลหิตสูงขึ้น เลือดที่ไปเลี้ยงสมองอาจไม่ไหลเวียนสม่ำเสมอ บางช่วงมากเกินไป บางช่วงน้อยเกินไป ส่งผลให้สมองขาดความสมดุล ร่างกายจึงตอบสนองด้วยอาการเวียนหัว หน้ามืด หรือตาพร่านั่นเองครับ ลองนึกง่ายๆ เหมือนท่อนน้ำที่แรงดันสูง น้ำก็พุ่งแรงผิดปกติ บางจุดอาจไหลแรง บางจุดอาจไหลไม่ทัน สมองเราก็ได้รับผลกระทบแบบนั้นเหมือนกัน จุดที่ไม่ควรมองข้ามคือ ถ้าอาการเวียนหัวเกิดขึ้นบ่อยๆ หรือเกิดขึ้นทันทีที่ลุกยืน ควรระวัง ถ้าเวียนหัวจนเสียการทรงตัว เดินไม่ตรงหรือพูดไม่ชัด อันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วน เพราะอาจเป็นสัญญาณของเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกได้ บางท่านอาจมีอาการตาพร่ามัว เห็นภาพซ้อน นี่ก็บอกได้ว่าเส้นเลือดในดวงตากำลังได้รับผลกระทบจากความดันสูงแล้ว วิธีดูแลเบื้องต้นคือ เวลาจะลุกขึ้นจากท่านั่งหรือท่านอน อย่าลุกเร็ว ให้ค่อยๆ ขยับตัวแล้วค่อยยืน จดบันทึกอาการว่าเกิดขึ้นช่วงไหนบ่อยที่สุด เช่น ตอนเช้า หลังอาหาร หรือหลังออกแรง เพื่อบอกแพทย์เวลาไปตรวจ ที่สำคัญที่สุดคือ วัดความดันสม่ำเสมออย่างน้อยวันละครั้ง เพื่อดูแนวโน้มว่าความดันของเราสูงผิดปกติหรือไม่ ถ้าเรารู้จักฟังสัญญาณเล็กๆ อย่างอาการเวียนศีรษะ หน้ามืด หรือตาพร่า ก็เหมือนเราได้รับการเตือนจากร่างกายว่า ถึงเวลาที่ต้องหยุดพัก และหันกลับมาใส่ใจตัวเองแล้วนะ อย่าปล่อยให้เป็นแค่เหตุการณ์ผ่านไป เพราะนี่อาจเป็นก้าวแรกในการป้องกันโรคใหญ่ที่จะตามมา สัญญาณที่ 3 หัวใจเต้นแรง เหนื่อยง่ายผิดปกติ หลายคนอาจเคยสังเกตตัวเองว่าทำไมช่วงนี้แค่เดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นก็เหนื่อยแล้ว หรือทำไมรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด ทั้งที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยครับ แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่า หัวใจกำลังทำงานหนักกว่าปกติ เพราะต้องสูบฉีดเลือดต้านแรงดันที่สูงขึ้นจากภาวะความดันโลหิตสูง ลองนึกภาพเหมือนเครื่องสูบน้ำครับ ถ้าแรงดันน้ำในท่อสูงเกินไป เครื่องสูบก็ต้องเร่งทำงานมากขึ้น และถ้าทำงานหนักต่อเนื่องนานไป เครื่องก็จะสึกหรอเร็วกว่าปกติ หัวใจเราก็เช่นเดียวกันครับ
อาการที่มักพบร่วมกัน หัวใจเต้นแรงผิดปกติ บางครั้งรู้สึกเหมือนหัวใจจะกระโดดออกมา หรือเต้นแรงจนได้ยินชัด ใจสั่น รู้สึกหัวใจเต้นเร็ว หรือเต้นไม่เป็นจังหวะ โดยเฉพาะเวลานั่งพักเฉยๆ เหนื่อยง่าย ทำกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ก็หอบ เหนื่อยเร็วกว่าที่เคย แน่นหน้าอก บางคนอาจรู้สึกอึดอัด บีบแน่นช่วงอก ซึ่งเป็นสัญญาณที่ควรรีบไปตรวจทันที ทำไมถึงอันตราย ความดันโลหิตสูงทำให้หัวใจต้องสูบเลือดแรงขึ้นทุกครั้งที่เต้น ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจหนาขึ้น หัวใจโต หัวใจทำงานหนักและเสื่อมลงเร็ว เสี่ยงหัวใจวาย หัวใจล้มเหลว หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ พูดง่ายๆก็คือ หัวใจที่ควรทำงานได้อย่างสม่ำเสมอ กลับต้องเหนื่อยเกินเหตุ และนั่นคือการสะสมความเสี่ยงระยะยาว คำแนะนำเบื้องต้น ถ้าใครเริ่มมีอาการแบบนี้ สิ่งแรกที่ควรทำคือ หยุดสังเกตตัวเอง อย่าฝืนทำกิจกรรมต่อ และรีบวัดความดันทันที ถ้าความดันสูงเกิน 140/90 มิลลิเมตรประหลอด ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจละเอียด ปรับพฤติกรรม เช่น ลดอาหารเค็ม ออกกำลังกายเบาๆ สม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และลดความเครียด สัญญาณหัวใจเต้นแรงและเหนื่อยง่ายนี้ จึงไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดนะครับ เพราะมันอาจเป็นเสียงกระซิบจากหัวใจที่กำลังบอกเราว่า ช่วยดูแลฉันหน่อย สัญญาณที่ 4 มีอาการบวมตามร่างกาย โดยเฉพาะที่เท้าและข้อเท้า เวลาที่เราเป็นความดันโลหิตสูง ร่างกายไม่ได้มีผลเฉพาะหัวใจหรือสมองนะครับ อีกอวัยวะที่ได้รับผลกระทบอย่างมากคือไต ไตของเรามีหน้าที่กรองของเสียและน้ำส่วนเกินออกจากร่างกาย แต่เมื่อความดันสูงอยู่เรื่อยๆ เลือดก็จะไปกดดันเส้นเลือดเล็กๆ ภายในไต ทำให้การกรองทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม ผลที่ตามมาคือ น้ำและเกลือถูกขังอยู่ในร่างกายมากเกินไป สิ่งที่สังเกตได้ง่ายที่สุดคือ อาการบวม ตอนเช้าอาจบวมที่หนังตาทำให้ตาดูโป่งๆ ตอนเย็นมักบวมที่เท้าและข้อเท้า สังเกตจากใส่รองเท้าแล้วแน่น หรือกดลงไปตรงหน้าแข้งแล้วบุ๋มไม่เด้งกลับมาทันที บางคนบวมจนรู้สึกตึง เจ็บที่หลาทำให้เดินไม่สะดวก อาการบวมแบบนี้หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพราะเดินเยอะ หรือนั่งนาน แต่จริงๆ แล้วถ้าเป็นซ้ำๆ โดยไม่มีสาเหตุชัดเจน ก็นับว่าเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญ เพราะนั่นหมายความว่าไตของเรากำลังรับภาระหนัก และอาจนำไปสู่ภาวะไตเสื่อม หรือไตวายเรื้อรังได้ในอนาคตนะครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าสังเกตเห็นว่าข้อเท้าหรือเท้าของคุณบวมบ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงเย็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ มันอาจไม่ใช่แค่เพราะนั่งนานหรือยืนนาน แต่เป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกเราว่า ความดันโลหิตสูงได้เริ่มส่งผลกระทบต่อไตแล้ว ถึงเวลาที่เราควรไปตรวจสุขภาพ หรือตรวจวัดความดัน เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคต โรคความดันโลหิตสูง เป็นเหมือนเงาที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเราโดยที่บางครั้งเราไม่ทันรู้ตัว มันไม่ได้มาแบบเสียงดัง หรือเจ็บปวดเฉียบพลัน แต่จะค่อยๆ กัดกินสุขภาพของเราอย่างช้าๆ หากเราไม่หมั่นสังเกตและดูแลตนเอง บางครั้งกว่าจะรู้ตัวก็อาจสายเกินแก้แล้ว การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของคนป่วย แต่คือเรื่องของทุกคน ไม่ว่าคุณจะอายุ 40 50 หรือเกิน 60 ปีขึ้นไป ทุกช่วงวัยต่างก็มีโอกาสเผชิญกับภาวะความดันโลหิตสูงได้ทั้งนั้น และยิ่งเรารู้เท่าทันเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่จะควบคุมและป้องกันโรคแทรกซ้อนก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น การมีสุขภาพดี ไม่ใช่แค่ไม่มีโรค แต่คือการได้ใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีพลัง ได้ตื่นเช้ามาสูดอากาศสดชื่น ออกไปเดินเล่น ออกกำลังกายเบาๆ ได้ยิ้มกับคนที่เรารัก ได้ใช้เวลากับลูกหลาน โดยไม่ต้องกังวลว่าร่างกายจะไม่ไหว นี่แหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าสุขภาพที่ดี ดังนั้นหากคุณเริ่มมีอาการที่หมอเล่าไว้ ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวบ่อย เวียนหัว ตาพร่า เหนื่อยง่าย หัวใจเต้นแรง หรือบวมที่ข้อเท้า อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ เพราะนี่อาจเป็นเสียงกระซิบจากร่างกายที่กำลังบอกเราว่า เราต้องดูแลตัวเองแล้วนะ การตรวจวัดความดันเป็นประจำ ใช้ชีวิตอย่างสมดุล กินอาหารที่ดี ออกกำลังอย่างเหมาะสม และพักผ่อนให้เพียงพอ ล้วนเป็นวิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยปกป้องคุณจากโรคความดันโลหิตสูงได้ และหมออยากฝากกำลังใจไว้ว่า สุขภาพของเราอยู่ในมือเราเอง ไม่สำคัญว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ แต่ทุกวันที่คุณเริ่มหันมาดูแลตนเอง ก็คือวันที่คุณให้ของขวัญที่มีค่าที่สุดแก่ตัวเอง และคนที่คุณรัก เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยให้ความดันโลหิตสูง กลายเป็นเพชฌฆาตเงาที่ทำร้ายคุณ แต่ให้เราเปลี่ยนมันเป็นแรงเตือน เพื่อเริ่มต้นเส้นทางการดูแลสุขภาพที่ดีกว่าเดิม